ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ผมพามาดูนะครับนกฝึกของผมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ก็ ชื่อว่าเจ้าเด่นน้ำดิบนะครับผมเด่นน้ำดิบเด่นเรื่องดิ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวเมื่อวานนะครับก็เป็น นกฝึกนะครับอีกตัวหนึ่งนั้นตัวนั้นจะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับเนาะอันนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับนกฝึกของเรานะครับตัวนั้นก็เด่นเรื่องดิ้นเหมือนกันนะครับรูปลักษณะจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับก็เลยเอา โฉมหน้าค่าตานะครับมาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม เรื่องตัวนี้ตัวนี้นี่นิสัยส่วนตัวนี่ชอบพุ่งนะครับชอบ กระโจนนะครับกระโจนกรงนะครับ <laughs> คุณสมบัตินี่เด่นๆทั้งนั้นนะครับผม ดูท่านดูหัวนะครับ หัวท้ายทอยนะครับ ขนจะถลอกนิดหน่อยนะครับผมไม่หน่อยนะครับทั้งแถบนะครับ เรื่องมุดกรง นะครับพุ่งใส่กรงนี่ ต้องยกให้เขานะครับตัวนี้เด่นนะครับ เด่นน้ำดิบนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ไปตามฟังซ้ำหมายเดิมนะครับเนาะก็คือพูดกันง่ายๆแหละครับ ไปเที่ยวดู เล่นแถวแถวหมายเดิมนะครับ ถ้า ตัวหมายของเรายังอยู่นะครับต้องเอานกต่อเราไปต่อซ้ำอีกนะครับแต่ถ้ามันไม่อยู่ก็ ลุ้นขันในกรงต่อไปนะครับเนาะ อันนี้พูดกันไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเอารูปร่างหน้าตานะครับมาให้ชมกันนะครับผม นี่ครับเด่นน้ำดิบ เด่นเรื่องดิ้นนะครับ แต่มันมันมีในใน ความที่ว่าไม่ดีนะครับมันก็ยังมีข้อดีก็คือมันยอมให้ผมลูบผมจับนะครับยอมให้ลูบให้จับอย่างบางตัวนี่เวลาเราจะล้วงมือเข้าไปปุ๊บนี่มันไม่ยอมนะครับ มันจะไม่ยอมให้แตะตัวนะครับนกนกทั่วๆไปนะครับแต่ตัวนี้นี่ลูบได้นะครับลูบหลังได้นะครับ จับเบาๆได้นะครับตัวนี้แต่เรื่องพุ่ง เรื่องดิ้นในพะเนียดนี่ตอนเราห่มผ้าไปนะครับ ก็ดิ้นนะครับ ก็แปลกอยู่นะครับ สรุปแล้วขอให้มันขันนะครับเนาะขอให้ได้เฉลยแล้วกันนะครับก็ ผมลงคลิปให้กับพี่ๆเพื่อนๆ ได้รับชมกันไปแล้วนะครับเป็น อี พี ที่สองละนะครับ ที่ลงไปนะครับก็ยังไม่ติดเฉลยนะครับผมเนื่องจากว่านกป่าไม่เข้ามาสู้มันเลยนะฮะนกตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ทำ อี พี ที่สามให้ชมกันแล้วกันนะครับเนาะหลังจากนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นการ ออกฝึกนะครับผมนั่งรถนั่งรางนะครับเนาะเพื่อว่าที่จะเป็นนกต่อได้ในอนาคตนะครับก็จะ ทำหัวคลิปว่า ฝึกนกใหม่ให้เป็นต่อนะครับ อี พี ที่สามแล้วกันนะครับผม ไปติดตามรับชมรับฟัง เสียงขันกันได้นะครับ ต่อจากนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนมาถึงหมายแล้วนะฮะพี่ๆเพื่อน นะครับฟังมีหลิวอยู่ข้างในนะ เสียงเล็กนะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมไปหาที่ซ่อนที่แอบก่อนนะครับ พอดีนกเยอะมากครับผม นะครับแต่แน่มีหลิวข้างในครับ เอาแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนผมตั้งกล้องประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตัวหลิวที่ว่านะเสียงเล็กนะครับมีคารมด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามเอาวันหลังถ้าถ้า อ่าสะดวกนะครับค่อยมาตามเอานะครับหลิวคารมเสียงเล็ก นะครับขันอยู่ข้างในเนี่ย แล้วมันติดทางใหญ่นะครับ ถนนหลวงนะครับ ทางหลวงทางหลวง เสียงก็คงจะไม่ค่อยได้ยินชัดเจนนะครับเนาะโอเคนะครับพี่เพื่อนๆผม น่าจะวางกิ่งวางค้อนน่าจะโอเคนะครับน่าจะพอได้อยู่นะครับ ถ้าหาก อ่า เป็นไปได้ก็น่าจะได้ยินเสียง ขันของนกฝึกเราล่ะครับ <laughs> จะได้ยินไหมเนาะพี่พิมพ์เพื่อนมาลักษณะนี้นะครับ ลมก็แรงด้วย อืม ลมแรงนะครับ ภาพไม่ค่อยจับนะครับ กล้องไม่ค่อยจับภาพนะครับผม ดูครับ นกฝึกนี่นิ่งเลยนะครับ เอ้ย เอาแล้วนะครับไปหาที่ซ่อนที่แอบนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ นะครับยังไงผมค่อยอ่าขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมพูดผิดๆถูกๆนะครับ ก็ได้ยินนกหลิวแล้วครับ ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่เวลาวันนี้มันสั้นไปหน่อยนะครับ วันข้างหน้าค่อยมาตามเอานะครับหลิวคาลมนะครับตัวนี้เสียงเล็กจี๊ดๆเลยนะครับเสียงเล็กจิ๋วนะครับแต่ไม่ก็จะจะพูดถึงจี๊ดเลยก็ไม่ไม่เชิงนะฮะเป็นเป็นเล็กจิ๋วนะครับเนาะโอเคนะครับผมแล้วมันมีเปลี่ยนนะครับตัวนี้ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาตามเอาใหม่กับเจ้าหลิวสมพรแล้วกันเนาะเบอร์หนึ่งของซุ้มเลยนะครับ ค่อยว่ากันนะครับพี่ๆเพื่อน อืมโอเคนะครับผมยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่พี่ๆเพื่อน เข้ามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กับช่องของเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอที่เราจะทยอยอัพลงให้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับและเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับได้ทำคลิป วิดีโอใหม่ๆ ขึ้นมาให้รับชมอีกแล้วแล้วกันนะครับผมยังไงขอ ลาพี่ๆเพื่อนๆนะครับไปเพียงแค่นี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ